สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพอใจคิดไทยแลนด์อีกแล้วนะคะ
อ่า
วันนี้
พอใจมีอะไรมาให้เล่นบ้าง
หนูจะมา มีคำถามครอบครัวค่ะ
เย้ผัดกันถามผัดกันตอบนะ เริ่มต้น
ตาเอ็ดก่อนเลย
เริ่มต้นที่ไอก่อนเลยนะได้คำถามแรกก็คือ มีช้างหนึ่งตัวหนึ่งหัว กินอาหารวันละ1 ตัน มีช้างหนึ่งตัว หนึ่งหัวกินอาหารวันละ1 ตัน เพราะฉะนั้นช้างหนึ่งตัวสามหัวกินอาหารวันละกี่ตัน
หนึ่งตันสามตัน
ให้เวลา
อ้าว
ให้เวลาตอบ10 วิหนึ่ง
สามตัน
สอง
หนึ่ง
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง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 
สี่ ห้า หก เจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
แปดเก้า
หนึ่ง
สิบหนึ่งตันถูกต้อง
หนึ่ง
อ่ะต่อมาตาใครตาไซโก
มีงู หนึ่งตัวกินกระต่ายได้สองตัว
สองตัว
<laughs>
ยังไม่ได้ถามเลย งู สามหัว สามหางหนึ่งตัวกินกระต่ายได้กี่ตัว
คำตอบ10 วิ
สองตัว
หนึ่งสองตัวถูกไหม
ถูก
ถูกต้อง
ถูกไหมเย้
ได้หนูแล้ว
คำถามต่อมา
ได้หนูแล้ว คลื่นหนึ่งคลื่นกินคนได้100 คนคลื่นสองคลื่นกินคนได้กี่คน
คลื่นหนึ่งคลื่นกินคนได้100 คนคลื่นสองคลื่นกินคนได้กี่คน100 คน
ผิด
ผิด ไซโกตอบเท่าไหร่
200 คน
200 คน
ถูกจ้า
อ้าวทำไม200 คนน่ะ
ก็กินทีละคลื่นอ่ะ
กินทีละคลื่น มันคลื่นรวมกันกินทีเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
เอาไม่ได้ด้วยโอเคคำถามต่อมานะ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกหนึ่ง รอบใช้เวลา1 ปี คำถามคือ โลก โคจรรอบดวงจันทร์ครบหนึ่งรอบใช้เวลากี่ปี
0 ปี
โอ้ยทำไม0 ปีอ่ะ
ก็มันหมุนรอบตัวเอง
โอ้ยเหมือนลูกคำตอบเลยโอ้โห
โอ้โห
เก่งมากคำถามต่อไปไซโก
คำถามต่อไปบ้านหลังหนึ่ง
มาหลังหนึ่ง
มีคนอยู่10 คน
มีคนอยู่10 คน
หมาสองตัว
หมาสองตัวด้วย
ทีนี้คนเดินออกจากบ้านไปสามคน
เหลือบ้านสามคน
จะเหลือรองเท้าอยู่กี่ข้าง
แล้วกี่ข้าง16ข้าง
16
สามคนเจ็ดไปกี่ข้างเนี่ยใช่หรือเปล่า16นับดีๆนับดีๆนับดี
ใช่หรอ เดินออกไปสาม
ก็เหลือ สามหรือสอง
สาม
สาม
ๆกี่คนกี่คนกี่คนกี่ข้างกี่ข้างกี่ข้าง
สี่
เหลือกี่ข้าง
14ข้างถูกไหม
จริงเปล่า
ทำไม14ข้างอะคะ
ก็7 บวก 7 เป็น
7บวก7เป็น14โอ้โห ถูกไหมเอ่ยไลโก้
ถูกต้อง
เอ๊ อ่ะตามตั้งใจถามแล้ว
จะถามอะไรดี
เร็วใกล้จะถึงทางด่วนแล้วเร็วเร็ว ไอ้จะถามบ้างนะ
นึกก่อนจี
ไอ้จะถามไหม
โอเค
โอเค
งั้นไซโกกับไอก็ถามนะ
อ่ะฮะ
ถามสองถาม
นึกไม่ออก
คุณป้าแมรี่ คุณป้าแมรี่ กำลังจะเดินทางไปโบสถ์ เช้าวันเสาร์ ไปเจอ กับ คน7คนถือถุง7ถุงในถุงมีลูกแมวอยู่7ถุงละ7ตัว คน7คนนะถือถุง7ถุงในถุงมีลูกแมวอยู่ถุงละ7ตัว และลูกแมวห้อยกระดิ่งอีก ตัวก็คือตัวละ1อัน ถามคำถามคือ มีคนจะไปโบสถ์กี่คน
8
เจ็ด
ฟังคำถามดีๆ ฟังคำถามดีๆ
8
คนเดียว
อ้า เอาใจกี่คนตอบกี่คน
หนึ่งคนก็ได้
ทำไมหนึ่งคนนะคะตั้งใจ
ก๊อฟมาลอกคำตอบอ่ะ
<laughs> ฟังคำถามดีๆนะ
ก็คุณป้าแมรี่จะไปแต่ว่า 7 คนก็จะไปตลาด
<laughs> ถูกต้องผมว่าคุณป้าแมรี่คนเดียวที่จะไป ที่เหลือไม่เกี่ยวเลยโอเคมาเลยมา
ภูเขาไฟลูกหนึ่ง
ภูเขาไฟหนึ่งลูก
ระเบิด
ระเบิด
1 ปีมีคนอยู่แถวนั้น โดนลาวาไป ตาย5 คน
ห้าคนอ่ะฮะ
อีก5 คน รอด
อีกห้าคนรอด
พอมาอีก1 ปีภูเขาไฟระเบิดอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
มีคนมา11 คน คนตายไป5 คนเหมือนเดิม
อ่าฮะ
มีคนรอดกี่คน
หกคน
ถูกต้อง
<laughs> อันนี้ตั้งคำถามหลอกเลยนะนี่ตั้งคำถามหลอกเลยนะ โอเคคำถามข้ามเวลาเอ็นนะ มีปลาอยู่7ตัวว่ายน้ำอยู่ใน7ทะเลสาบของทั้งหมด7ทวีป คำถามคือ ปลา7ตัวนี้รู้จักกันหรือไม่
รู้จัก
เอา
ไม่รู้จัก
เอาเอาอะไรกันแน่
ไม่รู้จัก
เอา ทำไมไม่รู้จักอ่ะ
ก็อยู่คนละ
คนละทวีป
ทวีป
เอ้ามันอาจจะติดต่อกันก็ได้นะ
ติดต่อกันได้ไงไม่มีไลน์
โอ้ยปลาลายนี่เองปลาลาย
วันหนึ่งแม่แมว คลอดลูกแมว10 ตัว
ตัวโอเค
แม่จะไปตลาดก็เลยฝากพ่อไว้สรุปพ่อก็ ไปทำงานพ่อก็เลยฝากคุณตาคุณยายเอาไว้
อ่าฮะ อ่า
และคุณตาคุณยายก็เลี้ยงเอาไว้
อ่าฮะ
1 ปีผ่านไป ลูกแมวโตกันยัง
หนึ่งปีผ่านไปโตแล้วสิคะ
โตแล้วสิ
โตแล้วกี่ขวบ
โตแล้วหนึ่งขวบ
หนึ่งขวบ
ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
นิ่งถูกไหมเนี่ย
มันคือถูก
โอเคตัดก่อนเลยตัดก่อนเลยตัดก่อนเลย
แม่แมวตัวหนึ่ง
แมว หนึ่งตัว
หนึ่งตัวคลอดลูกแมวได้10 ตัว
ได้10ตัว
วันหนึ่งแม่แมวไปตลาดแม่ก็เลยฝากพ่อไว้พ่อก็ไปทำงานก็เลย ฝากคุณตาคุณยายเอาไว้แต่ว่าคุณตากับคุณยายก็ไม่ว่าง
อืมหืม
ลูกแมวก็เลย เดินออกไป
อืมหืม
จากบ้าน
อืมอืมอืม
สรุปลูกแมวโตกันยัง
ฮะ <laughs> โอ้โหยากกว่าเมื่อกี้อีก
ยังไม่โต
ยังไม่โต
ผิดโตแล้วเพราะว่าลูกแมวเดินไปหา คน เลี้ยง
โอเค คำถามต่อไป มีหมาสี่ตัว เดินไปหาแมวอีกห้าตัวเพื่อที่จะไปเจอกับหนูอีก11ตัว คำถามคือ มีสัตว์ ทั้งหมด กี่ขา รวมกัน
เดี๋ยวหนูนึกก่อน ลิ้นไซโกส้มอ่ะ
ไม่ใช่คำตอบ
<laughs>
นะ
เดี๋ยวนะแมวกับหนูมันมีกี่ตัวกัน
อ้าวเห็นไหมเนี่ยถามใหม่ก็ลืมมาเนี่ย
หมามีกี่ตัวนะ
ฮะมีหมาห้าตัวใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> คืออะไร
แมว5 ตัว
เอามีแมวห้าตัวโอเคมีหมาสี่ตัวเพื่อที่จะไปหาแมวห้าตัว ใช่ไหมสาหมาสี่ตัวไปหาแมวห้าตัวเพื่อที่ใช่เพื่อที่จะไปหาหนูอีก11ตัว
หนู 11 ตัว
มีสัตว์ ทั้งหมดรวมกันกี่ขา
หนูอีก11เลยเหรอ
ใช่หนู11ตัว
102
โอ
24 24
้ 24 เลยเหรอเนี่ยโอเคให้ต่อใหม่อีก10
24
วินาทีหนึ่ง
24
สอง
24 24 24
สาม สี่ ห้า
24
หก
24
เจ็ด
24 24 24 24 24
แปด เก้า 10หมดเวลา วิธีคิดคือมีหมาอยู่ห้าตัว หมาหนึ่งตัวมีกี่ขา
หมา5 ตัว
ใช่
แมว5 ตัวไม่ใช่
เอาเออหมาห้าตัวเอ้ยหมาสี่ตัว <laughs> ใช่หมาสี่ตัว หมาสี่ตัว ตัวหนึ่งมีกี่ขา
ตัวหนึ่งมีสี่
มีสี่ขาแสดงว่าต้องเอาสี่
เอ้ย แปด
อ่ะ
แปด
ให้ไซโกเฉลยดีกว่า
ยังจำจำนวนไม่ได้เลย หมากี่ตัวแมวกี่ตัว
4 5 11
4 5 11เอาทั้งหมดบวกกันแล้วก็ไปคูณสี่
ใช่ ใช่
เป็นเท่าไหร่
13บวกเอ้ย 13 คูณ 4
อ่ะ 4 บวก 5บวก11
4
แอบไปกิน
สงสัยจะคิดนานแล้วนะครับผมยังไงก็
อย่าเพิ่งจะคิดได้อยู่แล้วจะคิดได้อยู่แล้ว
ฝาก โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวคิดก่อน25
โอเคปิดคลิปเลยดีกว่าน้องใจจะถึงบ้านละ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปอ่ะน้องใจลาเลย ลาเลย
ยังไม่อยากจบ
<laughs> จบเลยค่ะจบเลย ไว้เจอครั้งต่อไปบอกคนอื่นเจอครั้งไว้เจอครั้งต่อไป
ไม่เจอกันต่อไป
สำหรับคำถามสนุกๆแบบนี้ ใช่ไหม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอต่อกัน คำตอบคือ80
โอ้ถูกต้อง หมาเท่าไหร่นะหมาสี่ตัว แมวอีกห้าตัวรวมกันเป็นเก้าหนูอีก11ตัวเป็น20สัตว์หนึ่งตัว มีสี่ขา20คูณ4เป็น80ขาถูกต้องนะครับมีใครตอบถูกบ้างเอ่ย กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เยอะๆนะครับไปครั้งต่อไปเดี๋ยวจะมา เอาคำถามสนุกๆมาถามกันอีกเนอะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ